สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องคอตตอนพาเที่ยวนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันว่างๆของคอตตอนนะครับ วันนี้ผมก็เลยพาทุกท่านมาที่ย่านเสาชิงช้านะครับ วันนี้ผมจะได้ไปกินช็อปหรือเที่ยวรอติดตามนะครับ ไปเที่ยวกันครับ หลังจากเสาชิงช้านะครับ เราอยู่กันที่วัดเทพวราราม ก่อนที่เราจะไปช็อปกินหรือว่าเที่ยวนะครับ เรามาไหว้พระขอพรกันก่อนครับไป ถัดมาจากวัดสุทัศน์นะครับ เรามาอยู่กันที่ศาลากลางกรุงเทพครับ ผมได้ยินมาครับว่าข้างๆศาลากลางกรุงเทพอะครับ มีของขายมากมายเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันมีอะไรบ้างไปดูกันครับ เออลืมบอกไปครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ซอยมหันนบนะครับ ถ้าใครหิวก็แวะมาที่ซอยนี้ได้เลยโอ้ เหมือนข้างหน้าผมจะมีร้านของขายมากมายนะครับไปเรามาดูกัน
นี่ เยอะเลยครับ ขาหมู นี่มีร้านข้าวมันไก่ด้วย นี่ครับนี่ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าต่อไปผมไปที่ไหนไปดูครับ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ซอยมหานพ1นะครับ ผมรู้สึกเหนื่อยมากเลยครับ ที่เดินมาโอเค ผมคิดว่าผมจะไป กินอะไรบางอย่างที่ร้าน Brunch and Break นะครับไปเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรน่ากินครับไปข้างในกันครับ โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาในร้าน Brunch and Bake แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสั่งเครื่องดื่มกันเลย เอา peach tea แก้วหนึ่งครับ โอเคครับ โอเค เดี๋ยวเรามารออาหารกัน นี่ โอเค แล้วก็เค้กครับ เอาบลูเบอร์รี่ชีสพายที่หนึ่ง โอเคครับ ครับผม เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันครับว่ามันจะน่ากินแค่ไหน ไป ตอนนี้ครับอาหารเข้ามานะครับ มีทั้ง peach tea แล้วก็บลูเบอร์รี่ชีสพายครับ เดี๋ยวเรามาชิมบลูเบอร์รี่ชีสพายกันก่อนนะครับ ตัวชีสนะครับ หวานนุ่มกำลังพอดีครับ ตัวบลูเบอร์รี่ครับ หวานแล้วก็เปรี้ยวๆครับ อร่อยดีครับ ตัวแครกเกอร์ครับกรอบกำลังพอดีครับ รวมๆนะครับละมุนอร่อยครับ ต่อไปนะครับเป็น peach tea นะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ peach tea นะครับ ถือว่าอร่อยครับ เพราะว่าตัวพีชนะครับกลิ่นหอมมากครับ แล้วก็เย็นสดชื่นมากครับ ตอนนี้ครับผมก็กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ peach tea นะครับ ราคาอยู่ที่ 60 บาทครับ ส่วนบลูเบอร์รี่ชีสพายราคาอยู่ที่ 90 บาทครับ 95 บาทครับ ถ้าใครอยากมากินเหมือนผมที่นี่นะครับ ร้านนี้ครับอยู่ข้างๆซอยมหานพ1ชื่อร้าน Brunch and Break ครับ สามารถติดต่อทางเพจ Facebook แล้วก็ IG ได้ครับ แล้วก็ถ้าใครอยากมานะครับ search Google Map เลยครับ หลังจากที่เราไปกินร้าน Break and Brunch นะครับ แล้วก็มาไหว้ที่นี่เลยศาลเจ้าพ่อเสือครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปกราบไหว้ขอพรที่ศาลเจ้าพ่อเสือนะครับ ถ้าใครอยากมากราบไหว้ขอพรที่ศาลเจ้าพ่อเสือนะครับ มาได้เลยศาลเจ้าพ่อเสือนะครับ อยู่ตรงถนนตะนาวครับ โอเค แต่ตอนนี้ผมขอไปไหว้ก่อนนะครับ เจอกันครับ ผมไปไหว้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่น่าเสียดายครับ ข้างในเขาไม่ให้ถ่ายรูปครับ เขาเป็นกฎของศาลเจ้าพ่อเสือเนาะ ก็ทำตามกฎไปครับ โอเค จากศาลเจ้าพ่อเสือนะครับ ผมเดินมาเรื่อยๆ แล้วก็เจอนี่เลย ถนนบำรุงเมืองครับ และข้างหน้าผมนะครับ เป็นตึกกระทรวงกลาโหมครับ ผมว่าผมจะไปถ่ายรูปที่นั่นครับ เพราะว่ามีคนถ่ายรูปกันเยอะมาก ไปดูกันนะครับว่ารูปมันจะสวยขนาดไหน ไปดูกันครับ
You're so funny.
หลังจากที่เราถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับ ข้างหน้าผมนี่เป็นไง นี่ครับ เป็นวัดพระแก้วครับ เดี๋ยวเราจะไปที่วัดพระแก้วกันนะครับ ไปถ่ายรูปนิดหน่อยครับ ไป เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับ ผมสนุกมากเลยครับ ได้ทั้งกิน เที่ยว แล้วก็ไหว้พระอีกต่างหากครับ ถ้าใครอยากมาเที่ยวเหมือนผมนะครับ เชิญมาที่ย่านสนามหลวงแล้วก็ย่านเสาชิงช้าครับรับรองว่าจะสนุกเหมือนผมแน่นอนครับ แต่น่าเสียดายครับ วันนี้เวลาผมหมดลงแล้วครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน EP หน้าผมจะไปไหนต่อโปรดติดตามนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ